สุกคนบุนี่แาลมิ้งเขาขัวสีมาเห็ดผัดกะเพราหมูซับใสปั้มมึกพี่น้องนี่อันนี้สาลมิ้งเอามาผักแล้วก็ล่างได้แล้วรอพี่น้องนี่ก็ตัดเป็นตอนนี่ก็จะเป็นเออ่กระเทียมกับปะปิเผ็ดตามผสมเข้ากันใบกะเพราพี่น้อง ในล่างแล้วหมดแล้วจะมีเกลือแป้งนวดแล้วก็น,น้ำตาลน,น้ำปลาที่นองมาเอามาลงม,มือเหตุกันเลย ปกติพิณกะสีทอดไข่ดาวกินกับพี่น้องแต่ว่ามือนิสันบริถทอดไข่ดาวมีแต่ผัดกะเพรากินกับเข่าเจ้าเข่าเจ้ากัะแมนชามิงฮวงแล้วส่วนน้องอรุณกับพ่อกับไปริงคือเกาพี่น้องไปริงอยู่ห้องป้าไปริงแต่สวาวๆกูแหละเดินขึ้นเขาแล้วแหละ ซามิงกะต้าเอาส่วนหนึ่งกะซอยด้วยพี่น้องมันต้มมืดแล้วมันจะเผ็ดพัดในห้อมๆก่อนถ้าจังเอาหมูกับปลาหมึกลงใส่ปลาหมึกลงไป กับหมูพี่นอ้องนะาหลายเติมพี่น้องซมิงคิดว่าจะบลายไ้้โอ้ยหอมกินเครื่องคน้คนๆไปก่อนพี่น้องตอนนี้เจา,า,าจะมาปรุงเนาะให้เนื้อปลาหมึกกับหมูสุกก่อน ไปนัวมื่อนี้พี่น้องไดปยังกินตอนเช้าเด้ใส่น้ำตาลให้นี่ฟองหวานแหน่นึนงมื่อนี้ไข่แต่คุณโบโต๊ะ ไข่พี่น้องคือเม,มื่อว่านี่ตกตต้งเต้เด็กๆกูแหละมือนี้ขั้นแ,นแดดกาซมิ้งกับที่สักเรื่อนบอลทานบึงขันมันแดดทาหมึกซุกแล้วพี่น้องกับมือองกะ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ซิมเบอร์เด้อพี่น้องหมักกับเด็มกมาเกะปรุงเอาขอได้หมักหวานอยากเตือนน้ำตาลอีกหน่อยนึง แล้วเรได้พี่น้องผัดกะเพาราปลาหมึกใส่หมูสับกินกับข่าจ้าฮอนฮอนพี่น้องมาเด้อกินข่าวเส اؤ น้ำจันพี่น้องก่อนไปเห็นเวเห็นงานนะกินข่าวก่อนแล้วเราได้พี่น้องแล้วแล้วได้จ้าพี่น้องผัดกะเพาราปลาหมึกใส่หมูสับกินกับมังแกงหน่อยพี่น้องแล้วก็นนำปลาหวาน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเสาร์นำกันจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สักครู่ด้อพี่น้องมากินผัดกะเพราปลาหมึกใส่หมูสับพี่น้องสี่มือสามยังคือเก่าเพราะว่าสี่มือสามนี่แสบผมเคยเปลี่ยนเนาะแล้วก็มีอันนี้แตงน้อยผินกับปลาหวานกินกับมัแตงน้อยมาเด้อพี่น้องมากินนำการแต่ได้ของใครนอนนอนรับพี่น้อง จำเีงเป็นคนเหตดกินแล้วบกครพาเลาะนั้นนี่คเพิ่นเมื่อยรับจะว่าคนกินข้าวแต่ก็เศ้าไปเลยมาเด้อพี่น้องชิมมากนคำแรกมากินนะคมักินมาเด้อมกิมากินละชอบ้น่นข้าวละนอนรับมาขึ้นมาสบายดีพี่น้องกั น้อินิน้เลยนอนนอนนอินอี่อนนอนนอนนอีนอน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 าอนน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 ยนนอนนยวนอนนอนนอนีอนนออนนอนนอนนนนออนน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 สุนอนปากออนอนนอนนนนนอูนน เอากินกินกินอิ่มมาอะไรได้นี่อิ่มมาแล้วกินได้กินแล้วหรือเปล่ากินแล้วกินแล้วอร่อยมิ้งอร่อยยามหรือเปล่ามากินไหมเดี๋ยวเดาไปวอ่านหนังเลยโอ้ได้อาหารแซ่บกินแล้วมุญเนี่ยซิมอยสามิงเออมาเยี่ยมมายามหลานพี่น้องมาเงินไม่น้อยมาชิเกัาไปเบิ่์เงินแม่เขาไม่คนอยู่บอเล่าเก่าป้าจะไหนแล้วมาเราอนนี้เราไปหาแม่เข่าแม่เข่าไปสวรรค์กับไอเดียไม่เมย์ก่อนอะไรมาแล้วมาเป็นจะไหน มาแล้อสบายธรมดาเอาน่นะมีเนสขัเพื่อนย้ายพี่น้องเอ้ยชวยกันมาชวนเอาันช้น้อยกอนก็มาส่งเบื่งเงินอานน์เพ็นอะไร้องใหม่กำลังจะรับพนดีพี่น้องจะบายอยู่ในกลุ่มเพื่อนของบรีคนงนนะแล้วเพื่นะรรีคนนแล้วเพืนอะไร้าน้

Ơ, đã xếp nó, xì mưa, xì sắn nó. Ôn nồi mới xảy ra. nồi mới xảy ra. Đưa hồng. Đưa hồng bự. Đưa ra trên nhà, bây giờ. Nhà, các bạn dẹp lục, dẹp rán, đứa phía nông, đứa xong ngồi cái đấy. Đâu có nhảy xua đấy. Này, hên nhô phần đồn, đồn khít. Này, bố mẹ, Nhảy xua. Bố. Đôi nồi, lâu khi lụt. Để nhảy nó khỏa là khua phải không ảnh ạ? จับเต็มเลยนะหงแถวเออนะเต็มคารุะรับารดะาเดินเท่าไรกูเงียบของขาว่าเียพื่อนอาเดินสองแนพอไป้าปกคดอยู่เลยอสายเมืองขึ้นเครื่องนะของซื้อครัอกับตู้เย็นนะตาคือเห็นเนี่แหละเดินนึงก ยังเก่งมากอ่ทีนึงนะเน่มนเมนเมนน้ํผใส่น้ำกายไลนะเอาตะเอาตะคาเครื่องนะ้ำทำฐานอกกรนะไฟ<น>เนาะจะกะหมักมะเตงหน่อยอวานัมนมกแตงนะี่เนาะโอ้ยเเผาเเผาก็จะคิดทอดขันาดแลนนหละอโนนนะปูหยาเนาะทอดแค่ดอกเนาะดอกเลยบาดอกดาวอีโใส่เออห็ดอะไรบันเนี่ยอ เอาไได้ออกไปได้นะเขาก็เห็นรถดสารเลนอยู่บ้อนเดี๋ยวาจะต้องเห็นนะนะราวาอยู่บ้านล็อกดาวน์เล้เป็นพื้นที่สีแดงเพราะว่ามีหมอคนติดนะเพิ่นอจากแบบกว่คนนี่แหละหลักกชื่อยนทิ่นจรล็อกดาวน์มีคนพื้นที่ละคนติดไม่รู้อไดีปนอ่อนนะทสบาดีเปนอนนะ บายดีงามก่อนสวัสดีน้องเปล่าอ่ะอน้องอนน้นกานันไน้องอนน้นกันนอนรับปะแล้วคิดนอดอะ้อนออล่ดีงามแต่ชินี่อยงแล้วนื่อนรังไง่อบเป็นแถมขบมือห้าปนแถวป็นแุสบายวันน้มาวันนี้ฝนตกเงเฮแข่งฝนมาได้บ้านนี้กพ ไม่เหมตรงวันาจไม่ถาวรป่นระยะนะไปเศ้านะไปประทานทำถ้าไปกับเบกันเ้านี่มั้งจขับไปกับไฟงนี้ขับไปกับแขกจะจัไปกันคือป๊ะจแขกอยู่อนลจ้ะป๊ะจแขกอยู่ือนในถาว เราประโยชน์ป่ะรู้เราอยู่เอาไปเห็นเราทำมันี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกหลานเนาะไปหามาเบนะ่ะยันผุนกับเพือนนะสาวเพือนพ,กกอนพี่เพือนนะสาวเจอไอ้น้องกันเองนั่นแหละชู้เจ้ากับบุกขอบไปหานั่นเอื่อยเนี่ยอยู่สวรรค์กลับไปในลาย,ลายมือรถจากท่านพานนนนโ,โ,โน่นไปวัีตนลูกโอ้อโนนกันขี่น้ำก้อยคือนก้อยมา<อ>มันนี่ไปนอนหลินนอนย่ามเลย มีอกาสก่ัเเจ้าก็ครดจักเขาดมากขัดนขัขได้ดอาขได้บัเพาไปสวยยากขัดยากขันไข่ยได้เดียวเนี่ยไดแล้วเซโนนในแห้งเลยเดียวเนี่ยเซโน่ได้กินนงเออกเอก็ะจ้าว่าวันยวนยังงงงานกงกะทิดกะติดงงงานกงมีบทงงานคนัวไรเราคนพันคนอ้าวมันกะเนาะมันกระเบิดอเลยก็สวนตีันกรเปืดออ๋อมันคนละพื้นที่อืมคนละพื้นที่ คนหนึ่งจิบกับคนหนึ่งไปเลยในกุ้งเนาะรามประจวบเลยนะสิบคนกินมาตุนไว้ตุนเดิศเจ้าในเขาปิดเดอร์เจ้าในเขาหลอกดาวได้คนติดอี่างเขีดตรงเงี้ยแถวานันตรงเงี้ยนันนี้เางว่าตรงเงี้ยนอกนัดตรงเงี้ยอ้วนอุดมนี่นะคือว่าเห็นกับเจ้าขันกันไปมีคนจีบเดี๋ยวแล้วทำไม เริ่มแล้วเออของแผจะเตนก็สเตนมเู่นะกใจน้ำเลาามันสเต็มย่ตะกี้ร่นงกเงาล้นเลยนะคนีคนมาทำลายกันดีทำาปพอได้่างกับ้พอได้ถึนึนแช่พักนะครับข้าในเงในขาก็มีเก็บเอาอกมาแล้วแหละไม่ไดขางหัวเลยเขาซื้อสองพก็เต็มถองเป็นไงนอะ กลบขาดีล่สายรเงินอนี้ันั่นแหละนี่ยาดทนไปักเออสองบริการเออสามารถเห็นนะกรบสกุลการยังดีอยู่เจ้ากับโปซอยโปจะเป็นแบบ้างสั่งนะครจ้างเฉพาะคนเดียวนะครับเบา จบครับอืมบุ๋มมาจำอะไรเอาไว้ซ้ำเอาไว้ซ้ำทำเพียงแม่นแม่นพี่น้องเอาไว้ซ้ำเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็เชียด้ขอลาไปก่อนเด้อคลิปใหม่ผ้าใหม่พ่อกันใหม่พี่น้องขอให้พี่น้องเนาะอยู่ดีแม่งก็จะได้แลกของฝานยังมีเด้อลำดวนเงินทองก็ลากันไปก็ขอฝากช่องเด้อพี่น้องช่องลูกชายน้องอน้นลัชนนทนล่ะกัน น้องคอนจาวันเคซามบอลกลางบอลล้าวแล้วกันบอลเคซช่องสมวยส่วนซิมเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องฝากด้วยพี่น้องกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อจ้าทุกช่องเนาะในทีมงานเรามีหลายพี่น้องมีจิบกว่าช่องของพี่น้องด้วสวัสดีทุกคนสวัสดี